ສະບາຍດີຫຼານນ້ອຍນັກຮຽນที่อยู่ทางบ้านเนาะ พบกับนายครูกร มื้อนี้นายครูกรสิพาพวกหลานมาเรียนวิชาศิลปกรรมเนาะ อยู่ในบทที่หนึ่งพวกหลานนายครูสิพาเรียน เกี่ยวกับการแต้มตามแบบ แต้มรูปขวดแก้ว อ่า พวกหลานเนาะ ขวดขวดแก้วที่เราเคยเห็นมีหลายชนิดแม่นบ่พวกหลาน อ่า อยู่ในนี้จะมีแบบคอสั้นเนาะ คือขวดเหล้าแม่นบ่ แบบคอยาวแม่นบ่ และแบบแอวกิ้วเนาะ คือแก้วสะอิวหั่นเนาะ และแบบแบบปุ้งเนาะพวกหลาน อ่า เนาะ มานี้เราจะมาเบิ่งวิธีแต่การแต้มเลยเนาะ ในครูมีวิธีให้พวกหลานแต้มคือ หนึ่ง ให้พวกหลานจัดหน้าเจียเนาะ จัดหน้าเจียเนาะ ให้เป็นรูปสี่เจเนาะพวกหลาน สี่เจสากเนาะ หนึ่ง จัดหน้าเจียให้เป็นรูปสี่เจสาก แต้มเอ็ดมือเบาๆก็ได้พวกหลาน จึงเวลาลึบมันจึงบ่เปื้อน ให้ใช้โซ่แต้มเด้อ บ่ให้ใช้บิกเนาะ สองเนาะ ให้พวกหลานจัดหน้าเจียอีกเนาะพวกหลาน ให้เอารูปแต้มอีกแม่นแต้มรูปสี่เจสากอีกเนาะ เนาะพวกหลาน สี่เจสากอีกรูปหนึ่งเนาะ อยู่ให้จัดอยู่ระหว่างกลางของรูปสี่เจสากใหญ่เนาะ เอ็ดมือเบาๆแต้ม ต่อมาให้พวกหลานเนาะแบ่งเจียเนาะพวกหลาน แบ่งเจียเนาะ เพื่ออยากให้ให้เนาะรูปร่างของเนาะของขวดนี้เท่ากันเนาะพวกหลาน อ่า แบ่งเจียเนาะ แบ่งเจียให้แบ่งครึ่งเนาะ แบ่งเจีย จากนั้นให้พวกหลานแบ่งเจียอีกเนาะ ให้เป็นรูปเนาะ ส่วนส่วนคอและส่วนเอิกและส่วนลำตัวเนาะของแก้ว เฮามาเบิ่งส่วนส่วนคอเนาะ นี่ครูจะเอาประมาณส่ำนี้เนาะ ส่วนคอเนาะ อ่า ส่วนคอเนาะ มานี้ส่วนเอิกนี่ครูสิเอาประมาณส่ำนี้เนาะพวกหลาน ส่วนเอิก ส่วนเอิกนี่เราจะเอ็ดน้อยกว่าส่วนคอเนาะขนาด ส่วนเอิก มานี้เรามาลงห่างใส่เลยเนาะพวกหลาน อ่า เรามาลงห่างเนาะ แม่นเราจะเอ็ดส่วนคอก่อนเนาะพวกหลาน อ่า ส่วนคอ ส่วนคอเนาะ ต่อมาเราจะเอ็ดส่วนเอิก ส่วนเอิก ส่วนลำตัวเราจะได้แล้วเนาะ นี่เนาะ ลำตัวเนาะ ลำตัวของแก้ว อ่า จากนั้นให้พวกหลานเนาะ ลึบหองเนาะของแก้วนี้เนาะพวกหลาน ลึบ ลึบข้างๆนี้เนาะ ลึบห่างของมันข้างๆนี้ออก ได้บ่พวกหลาน อ่าเนาะเมื่อเฮาลึบแล้วเนาะเนาะเมื่อเฮาลึบแล้วเฮาจะมาลึบหางตัวนี้หางในนี้ออกเนาะลึบหางหางในนี้ออกลึบออกเนาะพวกหลานอ่าเนาะบัดนี้เราจะมาระบายเนาะแต้มประกอบใส่แม่นปากแก้วเนาะปากแก้วบัดนี้เรามาแต้มก้นทางก้นแก้วมันเนาะพวกหลานก้นแก้วอ่าเราแต้มก้นแก้วออกมาเนาะพวกหลานลืมห่างบ่ให้เห็นห่างเก่ามันเนาะให้ใช้มือเบาๆเนาะพวกหลานเพื่อแต้มอ่าเนาะอันนี้เราเราจะแต้มแล้วแล้วเนาะให้พวกหลานอิดและเมื่อเราแต้มแล้วให้พวกหลานระบายสีตามที่ตนเองมักเนาะจะใส่สีหยังก็ได้เนาะให้ตามใจที่พวกหลานอยากแต้มอยากระบายใส่เนาะอ่าสมมุติว่าในครูจะใส่สีเขียวเนาะในครูจะใส่สีเขียวก็ได้เนาะอ่าอ่าเนาะในครูก็ระบายสีใส่แล้วเนาะพวกหลานจะระบายสีอื่นใส่ก็ได้จะเป็นสีตับหมูเนาะสีส้มสีฟ้าสีหยังก็ได้เนาะตามที่พวกหลานมักเนาะแต่ว่าของในครูจะเลือกเอาสีเขียวเนาะพวกหลานอ่าเนาะสำหรับการสอนการแต้มรูปเนาะขวดแก้วนี้ก็เบิดเพียงเท่านี้เนาะพวกหลานอ่าพบกันใหม่ในคลิปหน้าสบายดี